ก็ตอนแรกนะพี่ต่ายก็กะจะรีวิวรถก่อนแต่ว่า พอขับมาด้านหลังไม่รู้นะว่าเจ้า เทรลเลอร์คันนี้แอบขนน้องๆของเรามาถึงตั้งแต่ตอนไหนนะซึ่งตอนนี้ของทางพี่คนขับนะกำลังจะเอา เขาเรียกว่า บรรดาเหล่าซุปตาของเราลงจากรถนั่นเองก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับว่ามันมีรุ่นไหนกันบ้างนะด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ อันนี้ออกได้ทั้งสองหน้าทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดานั่นเองถ้าเป็นเกียร์ ธรรมดา เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติก็ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ด้านบนสุดนะด้านบนสุดที่เห็นยืนหล่อหันท้ายให้เราแล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า Speed X Series นั่นเองนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทส่วนจอดอยู่ด้านล่างสุดเมื่อเราเห็นคันที่สามที่ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับเมื่อมองจากด้านข้างมันออกได้สองหน้านะเป็น แซด พี กับตัว เอ็ม นั่นเองเพราะว่าเจ้าตัวลายล้อแม็กซ์มันจะเหมือนกันมากๆนะครับซึ่งลูกค้ารอมากๆเจ้าตัว แซด พี สีขาวทำไมไม่เห็นสักทีเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันใช่เจ้าตัว แซด พี หรือเปล่านะ ถูกต้องครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว แซด พี นั่นเองเพราะว่าเขาไม่มีเจ้าตัว เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่มีก็จะเป็นตัว แซด พี แหละแต่ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดา เอาด้านบนสุดฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ออกได้สองหน้าเช่นกันระหว่างเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาถ้ามันเป็นเกียร์อัตโนมัติราคาถูกตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาคือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัดลงมาด้านล่างสุดเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งรูปร่างตัวถังสีผิวของมันเนี่ย same same เลยทีเดียวออกได้ทั้งสองหน้าทั้งคู่นะครับเป็นรถรุ่นเดียวกันข้ามไปส่วนฝั่งนู้นนะครับด้านบนสุดนั่นเองก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab นะเอ้ยเฮ้ยมันเป็นตัว L หรือตัวตัว แอล ดี เอ หรือตัว Z นะครับเดี๋ยวเราไปดู โอ้โหไม่เห็นอ๋อจะเป็นตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทสีขาวถูกปรับลงอีก เจ็ดพัน บาทนะแล้วก็ด้านล่างสุดนะครับด้วยความที่พี่ต่ายดูเนี่ยไกลๆน่าจะเป็นเจ้าตัว แซด พี แหละเพราะว่ามันไม่มีเจ้าตัวเซ็นเซอร์นั่นเองราคาลืมแจ้งไปนะครับ แซด พี ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ เก้าแสน อ่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็คืออยู่ หนึ่งล้านเจ็ดพัน บาทนะครับเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์ตอนนี้ทางของอ่าพี่ที่ขับรถมาส่งนะครับก็กำลัง ถอด พวกสลักนะครับพวกสายรัดสายรัดต่างๆนะก็พอเสร็จก็เดี๋ยวเอาสะพานลงแล้วก็จะเอารถลงนั่นเอง อันนี้มาคนเดียวด้วยนะ <laughs> โอ้โห อันนี้ มาถึงตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยทำไมไม่เห็นเลยมาถึงแต่กี่โมงครับ เข้าเข้ามาถึงแต่กี่โมงครับเนี่ย
เข้ามา กี้เลยครับ
เมื่อกี้เนี่ยโอ้ไม่น่าไม่เห็นเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอให้อ่าคุณพี่เขา ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูตอนลดลง น่าจะใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ อือหือ ว่าจะรีวิวรถจะได้รีวิวไหมเนี่ย <laughs> รถของ รถของไอ้เหมียวพี่ต่ายก็เอาไปจอดฝั่งนู้นรอรีวิวอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงสักแปดนาทีก็ได้เดี๋ยวพูดเร็วๆเอา เอาตรงนี้ก่อน ก็คันแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว แซด พี นั่นเองซึ่ง จะถูกปล่อยออกมาเป็นคันแรกนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เราจะไปถ่ายรถของเซลเหมียวนะครับแต่ว่ากลัวเทรลเลอร์มันจะลงก่อนประกอบกับเมื่อกี้นะเจ้าตัวไม้กันสั่นมันไม่ยอมโฟกัสให้ แหมสวยมากๆครับไปแล้วคันแรกนะครับจากจำนวนหกคัน อันนี้ก็จะมีพินิจนะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ ดูซ้ายดูขวาให้และคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของลงและก็รับรถด้วยนั่นเอง ตอนแรกพี่ต่ายคิดว่ามาแค่หกคันนะพอมานับดูมาเจ็ดคันทั้งหมด ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับสีขาวมุกโดรไมต์นั่นเองที่จะเป็นคิวลงคันต่อไป ก็บางท่านก็บางคอมเมนต์เนาะก็ไม่เคยเห็นการเอาลงรถแบบนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งอันที่จริงถ้าเราไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับส่วนนี้โอกาสที่เราจะเห็นมันก็จะน้อยมากส่วนมากก็ บางทีเขาลงเราก็ไม่กล้าไปดูเนาะโอ้โหหล่อมากๆหล่อมากๆลายล้อแม็กสปอร์ตขนาดสิบแปดนิ้วนะครับบันไดข้างมีจัดให้เรียบร้อยในรุ่นนี้โอ้โหไฟเบรกแบบ แอล อี ดี เฮ้อสุดจัดจริงๆอันนี้ก็จะถูกนำมาจอดไว้ด้านหน้าสุด
ป้ายก่อน เดี๋ยวลืมป้าย
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นคิวของเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี นั่นเอง เดี๋ยวแอบถามก่อน เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือธรรมดาครับ อ๋อ อัตโนมัติเราเห็นแล้วคันนี้อยู่ หนึ่งล้านเจ็ดพัน บาทนะ หนึ่งล้านเจ็ดพัน บาท สวยมากๆ สวยมากๆ ดูเวลาล้อแม็กของเขาเวลามันวิ่งนะ มันโอ้โห มัน มันเท่ดีจริงๆเลย ดูนะ ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับคันที่สามเหลืออีกสี่คันข้างบนก็เดี๋ยวเตรียมตัวเอาลงเดี๋ยวเราไปไต่ถ่ายคันที่จอดรอกันดีกว่าไป ทีนี้ก็จะเป็น ในส่วนของคิวของ ที่อยู่ด้านบนนะที่อยู่ด้านบน ก็จะมีการขยับเจ้าตัวสะพานลงมาก่อน เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งตรงนี้ก่อนฝั่งนี้เหมือนมันย้อนแสงไงไม่รู้ เขาจะเอาฝั่งไหนลงก่อนเดี๋ยวเรามาดูดูไปพร้อมกันว่าเขาจะเอาฝั่งไหนลงก่อน ซี พี เอส เอ็ม อันนี้เป็นบริษัทวิ่งรถหรือว่าที่ส่งรถหรือว่าเป็นอู่ต่อตัวถังเอาเอาเอาตรงนี้ลงก่อน เอาเจ้าตัว X Series ลงก่อน อ๋ออ๋อลงมันไม่ใช่ว่าจะลงวืบเหมือนพวกลิฟต์บรรทุกเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรเงี้ยมันต้องกระดก กระดกกระดกหน้ากระดกหลังอะ ลิฟต์ที่เราเคยเห็นใช่ไหมที่พวกตามคลิปวิดีโอที่พวก เรือมันใช้ขนของอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นบืบลงบืบอะไรเงี้ยแต่นี่มันต้องกระดกลง โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นด้านบนด้านบนด้านบน โอ้สนอมมากๆเลยพวกเราตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ถ้ามีโอกาสที่หัวล้านทำแบบนี้นะรับรองเนี่ยถึงพื้นโดยไว <laughs> ไม่ใช่ค่อยๆลงอย่างนี้นะ <laughs> ไหลลงลุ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  <laughs> ยังไงต่อยังไงต่อ ก็มีการปลดตัวเข็มขัดก่อน ก็อันนี้คันท้ายสุดละ อืม อ๋อ นี่นี่นี่เขาจะเอาไอ้ฝั่งนี้ลงหรือเปล่า ฝั่งด้านล่างลงสุดเนาะ ลงสุดแล้วก็จะไล่มาจากข้างบนนู้น เห็นไหม มันจะเริ่มเป็นแนวดิ่งละ ที่รถสามารถวิ่งลงได้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าใครสามารถขับก็ได้นะ <laughs> มันต้องเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะ เนี่ยเห็นไหมมันมันมันนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวทำมุมกว้างให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหม ทีนี้เพื่อมันเป็นอย่างเงี้ยก็ไอ้เจ้าตัว แอล ดี เอ ฝั่งโน้นขออนุญาตชี้มันก็สามารถวิ่งไหลลุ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 ลงมาจนถึงตรงนี้ได้ เจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับ ก็จะเป็นผู้มีเกียรติจากชั้นสองที่จะได้ลงแตะพื้นเป็นคันแรกนั่นเอง โอ้ มันสนอมจริงๆเลยพวกเราเจียจะนับ เจียจะนับสุดๆเลย <laughs> โอ้โห เสียงเครื่องยนต์อันทรงพลังนะครับ แค่สตาร์ทก็รู้แล้วว่า หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้แรงจริงอะไรจริง อืม นั่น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 เออ นั่นเสียงมอไซค์ <laughs> ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว แต่ไอ้ตัวไม้กันสาดตัวนี้มันเวลามันปรับซูมเข้าซูมออกมันก็ไม่ได้มี smooth ให้เลยเนาะ มันเด้งดึงๆเอาเลย ฟ้าบ ด้วยนะครับเบรก เอ บี เอส และด้วยดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ มันจึงทำให้เจ้า แอล ดี เอ คันนี้หยุดได้อย่างมั่นใจนั่นเอง บางคนบอกหัวล้านมันขับมาแค่นี้ มันก็ต้องเบรกอยู่อยู่แล้ว เอา เราก็ต้องเชียร์ไว้ก่อน เชียร์ไว้ก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับ ก็กำลังจะถึงคิวของเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวมุกโดรไมต์คันนี้แล้วนะครับ จะเป็นแขกผู้มีเกียรติจากชั้นสองนะครับ เป็นคันที่สองนั่นเองที่จะได้ลงแตะพื้นโดยสวัสดิภาพนะ หลังจากที่วิววิวด้านบนมาหลายชั่วโมงจากเกตเวย์มาถึงโชว์รูมของ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ถึงมันจะเป็นตัวยกสูงก็จริงนะครับแต่ว่ามุมไต่มุมทะแยงของมันน่ะเออองศาค่อนข้างจะเยอะมันจึงทำให้ความลาดชันแบบนี้นะครับไม่เป็นอุปสรรคตอนขึ้นก็มีระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับตอนลงก็มีระบบช่วยลงตัวเนี่ยช่วย <laughs> ช่วยลงทางลาดชันมันจึงทำให้ไอ้ทางลาดชันแค่นี้ชิวๆมากสำหรับเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z แบบนี้ลงทางลาดชันแบบนี้ช่วยได้ช่วยได้นะ ตอนขึ้นไปชันแบบนี้ก็ช่วยได้ อันนั้นเขาเบรกเองนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับแตะพื้นสี่ล้อโดยสวัสดิภาพนั่นเองมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ต้องมาจอดฝั่งนี้นะครับ เบรก จึก อือหือนะครับเบรกได้นิ่มนวลจริงๆเบรกของ Isuzu เนี้ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคิวของเจ้าตัว Speed หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นเจ้าตัว Speed หนึ่งจุดเก้า ตัวแคปนั่นเองที่ จะได้รับเกียรติลงเป็นคันที่สามโดยผ่านนะครับเจ้าตัวสะพานตรงนี้นะครับนี่ อืม เตรียมเตรียมเลยเตรียมเลย หัวล้านฉันไม่มีตัวลงทางลาดชันออกตัวในทางลาดชันหรอกแต่ว่าด้วยแค่นี้ฉันเอาได้อยู่แล้วเอาอยู่แล้วสบายชิวๆ ไม่เห็นอะไรเพราะฉะนั้นเราไปดูตรงอื่นดีกว่า เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัว X Series Speed เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนจังหวะจะโคนที่เขาเคลื่อนไหวกันว่าจะสวยงามกันสักเพียงใด <laughs> โอ้โหมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับโอ้อันนี้ก็ กล้องนะครับจับแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวครับลงแล้วลงแล้วนะครับด้วยความเร็วประมาณสักสามสิบกิโลเมตรต่อไม่ถึงนะประมาณสักสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไหม <laughs> นี่นะครับก็เรียบร้อยอันนี้ด้วยความเป็นมืออาชีพของพี่ๆคนขับนะครับบวกกับสมรรถนะของรถที่ยอดเยี่ยมการลงเทรลเลอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด มาละตรงนี้ตรงนี้ จึก อ่ะทีนี้เรามาดูคันสุดท้ายกันบ้างจากชั้นสองนะว่าพี่ๆคนขับนะจะเอาเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้ลงมาได้เยี่ยงไรนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันคงขับลงมาไม่ได้นั่นแหละเดี๋ยวดูพี่ๆเขาจะทำยังไง อันดับแรกมันก็จะมีเจ้าตัวสายไหมสายรัดสายอะไรเงี้ยก็ต้องเอาออกก่อนนะ อ๋อ ยกมันขึ้นไปอีกนะครับยกมันขึ้นไปอีกตอนแรกคิดว่าจะเอามันลงมาแล้วก็ยกพวกสะพานด้านล่างให้สูงขึ้นแต่ไม่เนาะเออตอนแรกเราก็ถ่ายเราก็ดูเนาะว่ามันมันต้องทำแบบนี้เนาะ นั่นก็แสดงว่าเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้นะครับเหลือแค่ เหลือแค่ปลดสายปลดสายรัดแล้วก็ลงได้เลยเนี่ย ที่มาส่งนะครับก็จะเป็นของหจก ซี พี เอ็ม S Logistics นะครับโอ้ขอขอบคุณนะครับที่เอารถมาส่งให้ ถ้าไม่ได้บริษัทนี้เราก็คงจะไม่ได้ ก็เรียกว่าไงต้องไปขับรถเองที่เกตเวย์ไหมอันนี้เขามาส่งให้ <laughs> สังเกตดูไหมครับรถที่เอามาส่งอ่ะคือเขามันจะไม่ใช่สิบล้อนะมันก็จะเป็นแค่หกล้อเนี่ย เออแล้วก็ลากไอ้ตัวพ่วงสองเพลาเป็นเพราะว่ารถที่ขนมานะมันดูเหมือนปริมาณเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะอะไรมันไม่ได้มีน้ำหนักเพราะฉะนั้นคือเจ้าตัวหกล้อขนาดนี้มันก็ก็สามารถสบายๆชิวๆอ่ะเออ อ๋อสะพานสะพานนะครับเรามีการเชื่อมสะพานก่อน เนี่ยเมื่อกี้เข้าสะพานตรงนี้เชื่อมกันละ แล้วก็ทางของพี่ๆคนขับนะครับก็จะเดินขึ้นจากทางด้านท้ายสุดนั่นเองอันนี้พี่เขาไม่ได้เดินแบบนะแต่ว่าเขาจำเป็นต้องเดินขึ้นทางนี้นะมันจะไม่เหมือนแบบแคทวอล์กที่เราเดินนะ ไม่เท่มากๆเลยครับ พร้อมแล้วหัวล้านพร้อมละพี่พร้อมละแกเตรียมถ่ายเลยแกเตรียมถ่ายเลยอ้าว มา เตรียมนะครับเตรียมนะครับ เป็นคันสุดท้ายนะครับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ที่จะลงแตะพื้นอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ พี่ๆเทรลเลอร์ที่ขนน้องมานะครับก็จะกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็สวัสดิภาพวันนี้ทุกอย่าง happy ลงตัวเป็นวันดีๆนั่นเอง มาเตรียม โอ้โห คือมองมองด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคือไม่ต้องมองซ้ายมองขวานะ เพราะคือเหมือนมันทำมาเป๊ะแหละถ้าฝั่งหนึ่งตรงอีกฝั่งหนึ่งมันก็ต้องตรงอ่ะ นี่เบรกลม <laughs> ถ้าเป็นรถสิบล้อเบรกมันจะเสียงประมาณนี้ ไปแล้วเรียบร้อยคันสุดท้าย ดูซิจอดตรงไหนโอ้ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น โอ้โหครบแล้วครบแล้วรถมาลงเยอะมากๆ เรียบร้อยนะครับ เจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ คันนี้ออโต้หรือธรรมดาครับ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาโอเคเรียบร้อยนะครับคันนี้ทางพี่คนขับแจ้งมาแล้วนะครับว่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท
กระจาย
นั่นแหละ
อยู่ในนี้
เดี๋ยว ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถเรากัน